สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงมาแนะนำตัวแผงปิดฐานเบาะสำหรับรถ Discovery หนึ่ง นะคะ ที่ทำชิ้นนี้ขึ้นมาเพราะว่าตัวอุปกรณ์เก่าที่มากับรถเนี่ยชำรุดเสียหายค่อนข้างบ่อยพอสมควรเท่าที่เจอปัญหาจากลูกค้ามาหนิงผลิตชิ้นนี้มาเนี่ยหนิงว่ามันจะติดตั้งได้ค่อนข้างง่าย ราคาก็ไม่ได้แพงหนิงขายอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าซื้อแยกชิ้นได้ค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะแตกแค่ฝั่งเดียว วิธีการติดตั้งก็ไม่ยาก เพราะว่าจะใช้วิธีถอดหมุดเดิมออกค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เจาะตัวชิ้นงานแล้วก็ใช้หมุดกดเข้าไปเหมือนเดิม ใช้เวลาติดตั้งไม่เกิน ห้า นาที คนที่ไม่เคยติดตั้งอุปกรณ์รถหนิงก็ว่าทำได้ทำไม่ยาก เดี๋ยววิธีติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ก้องมาสาธิตวิธีติดตั้งให้ดูค่ะ เมื่อกี้เราเห็นพี่ก้องติดตั้งกันไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าติดตั้งง่ายมากเลย ชิ้นงานหนิงเนี่ยผลิตขึ้นมาจากตัวไฟเบอร์ ราคาก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อชิ้นนะคะคราวนี้ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อได้ทางเพจ MT Product แล้วก็ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ เดี๋ยววันหน้าหนิงมาสาธิตให้ดูอีกว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วมีอะไรที่ติดตั้งได้อย่างไรบ้าง ขอบคุณค่ะ